เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นภาพที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลไทยอีกครั้งครับกับการเริ่มต้นงานใหม่ของมาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยนะต้องขออภัยทุกท่านนะช่วงนี้พูดถึงอิชิเยอะหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่ากุนซือญี่ปุ่นรายนี้จะขยับไปในทิศทางไหนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเขาสามารถขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไทยได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับภาพชุดที่ทางสโมสร BG ปทุมปล่อยออกมานะครับแน่นอนเปิดตัวแล้วทำงานทันทีนะครับไม่พูดเยอะเขาเป็นโค้ชสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นอย่างชัดเจนแหละว่าตัวอิชิเองเนี่ยนะครับเข้ามาสร้าง Impact ให้กับ BG พอสมควรนะครับไม่ใช่แค่เรื่องราวของการทำงานโค้ชอย่างเดียวเท่านั้นการมาของอิชิอิเนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นการปลุกไฟในใจของแฟน BG ที่ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาแหละนะครับโดน วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับจากคู่แข่งหรือคนที่ดูฟุตบอลไทยว่า BG เล่นบอลช้าเดินเล่นนะครับจนถูกตั้งฉายาว่าเป็นจงกรมเวอะไรอย่างเงี้ย การมาของอิชิก็อาจจะช่วยให้แฟน BG นะครับลุกกลับมาดูทีมของตัวเองอย่างตั้งใจมากยิ่งขึ้นแต่มันก็จะมีกระแสหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่มาจริงนะครับนั่นก็คือในส่วนของ FC อิชินะครับเยอะมาก ที่โอ้โหผมเห็นหลายคอมเมนต์มากว่าเดี๋ยวจะตามไปดู BG ปทุมว่า จะแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่หรือแม้กระทั่งกระแสการเปิดตัวของ BG แง่การตลาดเนาะก็มีการทำเสื้อนะครับ อิชิอิ 12 นะครับแล้วก็มีสีขาวดำด้วยนะครับก็กระแสดีจัดแต่ผมชอบแนวทางของอิชิอย่างหนึ่งนะครับในเมื่ออิชิเริ่มงานแล้วทำทันทีเนี่ยสิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือ นี่คือการเดินหน้าต่อเลยนะครับทำงานแบบทันทีต่อยอด BG ทันทีรับงานมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับลุยสารงานต่อกับโครงสร้างที่มี ซึ่งนี่แหละเป็น character หนึ่งที่ผมว่ามันตอกย้ำภาพลักษณ์ของคนทำงานได้ดีนะผมว่าใครที่ได้ติดตามกระแสข่าวของอิชิ ช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวที่ พยายามออกมา discredit นะครับตัวกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้นะซึ่งเข้าใจนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าโอ้โหคนอะไรมันจะเทพขนาดนั้นมันจะดูอลังการงานสร้างขนาดนั้นมันก็ต้องมีด้านลบด้านบวกกันไปซึ่งในส่วนของด้านลบอ่ะผมว่าทุกคนมีแหละนะครับแต่ผมอ่ะชอบมุมมองการทำงานมันเอามาปรับใช้ กับตัวเราเองได้ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับเนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับซึ่งอิชิเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ผมชอบศึกษาเพราะว่ารูปแบบการทำงานของโค้ชรายนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะครับคือมีความละเอียดแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีวิธีการคิดคือมีแนวทางที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ จับต้องได้อะมันชัดเจนอะมันรู้สึกได้ว่า ทำไมถึงต้องทำแบบนี้มีคำตอบมีเหตุผลนะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจแต่ผมก็ย้ำเสมอนะช่วงนี้พูดถึงอิชิบ่อยว่า อย่างที่บอกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าโค้ชที่ว่ากันว่าได้รางวัล ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมจากเจลีกมาเนี่ย พอมาทำทีมที่ว่ากันว่าเป็นยักษ์หลับก็ได้ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะยกระดับได้ดีขึ้นหรือไม่อันนี้ผมพูดในฐานะคนทำข่าวแล้วก็คนดูบอลนะเพราะผมเชื่อว่า มันไม่มีใครแบบโอ้โหมหาเทพแล้วเปลี่ยนทีมได้หรอกแต่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้า ET มาทำ BG เนี่ยภาพของ BG มันจะหายไปไหมอันนี้คือความน่าสนใจผมรู้ระทึกนะตอนนี้ผมลืมเรื่องของทีมชาติแล้วผมอยากเห็นอิชิว่า พอเขามาอยู่ในสถานการณ์ที่มันท้าทายอย่างทีมกระต่ายแก้วเนี่ยนะครับมันจะออกมาเป็นยังไงอันนี้น่าจับตามองเดี๋ยวมาดูกันนะครับน่าตื่นเต้นสุดๆเลยทีเดียวเนาะผมพูดถึง ETE เนี่ยเพื่อที่จะเข้าถึงอัปเดตของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับในยุคของแอนโทนีฮัสซันเนี่ยโอ้โหก็มีโปรเจกต์ที่ทำให้เราฮือฮา 2-3 โปรเจกต์เนาะอย่างโปรเจกต์ล่าสุดผมชอบมากๆเลยก็คือกรณีที่มีรายงานข่าวออกมาว่าตัวของแอนโทนีฮัสซันเนี่ยกำลังพิจารณานะครับ ต่อสายหรือส่งแผนไปโน้มน้าวใจหนึ่งในผู้เล่นลูกครึ่งที่ผมบอกได้เลยนะ มาเถอะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเถอะผมกำลังพูดถึงเอริกคาวนะครับดาวเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ผมพูดได้เลยนะท่านใน list รายชื่อลูกครึ่งเนี่ยตัวท็อปของจริงที่ แฟนบอลไทยอยากได้นะครับโดยมีรายงานข่าวว่า แอนโทนีฮัสซันเนี่ยวางแผนที่จะเจรจากับเอริกคาวด้วยตัวเองโดยจะนำไอเดียและก็โครงสร้างทั้งหมดเพื่อเป็นตัวจูงใจให้คาวเนี่ยนะครับที่ยังไม่ได้ตอบรับการเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยเปลี่ยนใจมาเล่นให้กับทีมช้างศึกในอนาคต ซึ่งผมเห็นข่าวนี้ผมรู้สึกดีนะว่า แอนโทนีฮัสซันเองแกก็เดินหน้านะครับทำงานอย่างเต็มที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวของจูสเบลแต่จูสเบลเนี่ย เหมือนกับดวงไม่ค่อย เข้ากับทีมชาติไทยนะล่าสุดก็เจอการบาดเจ็บรบกวนนะครับ ซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีชื่อในเกมที่กิมสบี้แพ้เบรนท์ฟอร์ดในคาราบาวคัพด้วย ซึ่งก็ต้องเช็คอีกครั้งว่าจะพร้อมหรือเปล่าดีไม่ดีอาจจะต้องลุ้นนะว่าโอ้โหในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะไม่ได้มาเล่นกับไทยก็ด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าเรื่องเอกสารก็เห็นกำลังเร่งดำเนินเรื่องกันอยู่ แต่2เคสเนี้ยมันตอกย้ำภาพผมอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าผมเองอ่ะ ค่อนข้างที่จะศึกษามาพอสมควรเกี่ยวกับกรณีลูกครึ่งนะผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอก ผมว่าแฟนบอลไทยที่ดูบอล ในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอาง่ายๆหรือถ้าตั้งในช่วงที่คุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำก่อนมาเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยตัวเธอเองมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยผู้ชายนะ ทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุด U23 เนี่ยผมว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เรา ได้ทำความเข้าใจในรูปแบบของนักเตะลูกครึ่งมากๆเลยเพราะว่าหลากหลายโปรเจกต์ ก็ผ่านมือมาดามแป้งมาเยอะมาดามแป้งเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทในการ ช่วยโน้มน้าวแล้วก็ช่วยเดินเรื่องทำเอกสารนะหลายคนที่เห็นในวงการไม่ว่าจะเป็นโจนาธานเข็มดีนะโอเว่นชาลีบัวพิษนะ พาทิกกุตัฟสันอย่างเงี้ย วิลเลียมวาเดเชอร์นิโก้นิโคลัสมิเคลสันยานิกนูสบอมมาเซลตะวันซิกฮาร์ดเอราวันกานิเย่ด้วยนะยังมีซินวาแม็กเซสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไคลออย่างเงี้ยหรือล่าสุดก็คือจูดเบลสุนซับเนี่ยถ้าเราดูจากรายชื่อเนี่ยนี่คือเฉพาะผู้เล่นที่ดิวแล้วมาเล่นให้กับทีมชาติไทยได้เนี่ย ตัวของมาดามแป้งถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แต่ก็ต้องพูดถึงกรณีศึกษา ข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือก็ต้องบอกแหละผมพูดถึงเอริกคาวแล้วก็ตัวของจูสเบลเนี่ย สิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างชัดเจนก็คือ2คนนี้นะครับจริงๆอยู่ในโปรเจกต์ของมาดามแป้งถ้าย้อนกลับไปก็สักประมาณปี 2022 นะใครจำกันได้คือฮามากตอนนั้นเนี่ยผมว้าวสุดๆกับการที่เราได้เห็นแหละนะครับว่า คุณมาดามแป้งในตอนนั้นที่ยังเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุด U23 เนี่ยแกเดินเรื่องจริงนะครับแก วิดีโอคอลไปหานิโก้นิโคลัสมิเคลสันวิดีโอคอลไปถึงจูสเบลสุนซับนะวิดีโอคอลไปถึงเอริกคาวรวมไปถึงมาเซลซิกฮาร์ดนะแล้วก็ประสานงานอย่างน้องกันช่วงนั้นก็อยู่ในยุโรปเล่นกับเลสเตอร์อย่างเงี้ย เนี่ยนี่คือสิ่งที่มันสะท้อนภาพว่าผมกำลังจะพูดว่า จริงๆแล้วเนี่ยทั้งเอริกคาวและก็จูสเบลเนี่ย ถือว่าเราโน้มน้าวมาหลายปีนะ ถ้าย้อนกลับไปปี 2022 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราได้นิโก้มานิโก้ตัดสินใจมานะผมยอมรับนะอันนี้ผมคารวะหัวใจนิโก้นิโคลัสมิเคลสันมากที่ เขากล้าที่จะกระโดดมาเล่นกับทีมชาติไทยชุด U23 ปีที่อุซเบย์แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมชอบมากที่สุดในกลุ่มลูกครึ่งนะไม่ได้ชอบเพราะว่าฝีเท้าดีอย่างเดียวผมชอบหัวใจเด็กคนนี้นะครับนักเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์เนี่ย คือเขามี passion ในการเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วก็มี passion ในการเล่นให้กับทีมชาติไทยซึ่ง character เนี้ยมันหายากมากนะครับคือถ้ามาเปรียบเทียบอะเอาจริงเราคุยกับเอริกคามาหลายรอบแล้วก็พยายามโน้มน้าวให้เขามาเล่นแต่ก็อย่างที่บอกเขาก็หวังติดทีมชาติสวีเดนแต่ตอนนี้มันยังไม่มาแล้วก็ยังมีในส่วนของจูสเบลเนี่ยโอ้โห ติดต่อโน้มน้าวนานมากนะครับมาดูทีมชาติไทยแล้วด้วยนะมาดูเกมที่ไทยน่าจะชนะสิงคโปร์ 3-1 ก็มาดูนะครับจนวันนี้ตอนนั้นจูสเบลนี่โหดังมากจนวันนี้เขาหล่นลงมาเล่นในลีกรองของอังกฤษแล้วเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็นกรณีศึกษาได้เป็นอย่างดีนะว่าจริงๆอ่ะ คือผมก็อยากให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอ่ะมันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะนะครับคือจะเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่คุณแบบโอ้โหเล่นเก่งอย่างเดียวผมมองว่าถ้าจะเป็นลูกครึ่งอ่ะ มาตรฐานของลูกครึ่งมันควรเป็นแบบนิโก้ไหม ผมพูดแบบนี้ดีกว่ามันจะได้เข้าใจง่ายนิโก้ในของจริงนะอันนี้ผมยอมรับว่า ทั้งความทุ่มเททั้ง passion ขนาดอาเซียนคัพยังมาเล่นนะครับเขามี schedule ในใจเขาเลยซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเป็น character ที่ดี สำหรับนักเตะที่ควรจะเล่นกับไทยคราวนี้มันก็ย้อนกลับมาสู่ภาพของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะมันไม่ได้มีแค่ลูกครึ่งอย่างเดียวไงผมกำลังมองว่าวันนี้เนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยควรจะต้อง เน้นในเรื่องของความยกให้ทีมมันเป็นทีมศักดิ์สิทธิ์ คือไม่ใช่แบบว่าโอ้โหคุณเป็นลูกครึ่งคุณจะได้สิทธิพิเศษมาเล่นได้เลยอะไรเงี้ยโดยที่เขาอาจจะมีใจหรือไม่มีใจอันนี้ต้องว่ากันอีกที แล้วก็นักเตะไทยนะครับก็ต้องเป็นนักเตะที่พิเศษแล้วก็พร้อมสำหรับทีมชาติไทยซึ่งปรากฏการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงก่อนเปลี่ยนโค้ชมาเป็นแอนโทนีฮัสซันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักก็คือ ทีมชาติไทยในยุคอิชิอิเนี่ยมักจะไม่ค่อยเรียกนักเตะนะครับ ตามที่แฟนบอลเรียกร้องอย่างกลุ่มผู้เล่นตัวเก๋าอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งทำไมคนนี้ไม่เรียกมีเหตุผลแบบเนี้ย แต่สำหรับเวผมนะ ถ้าถามผมจริงนะ ผมชอบ ในสิ่งที่บางครั้งอ่ะการเล่นกับทีมชาติไทยอ่ะ ผมว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอใจต้องมาด้วยนะครับใจอย่างเดียวไม่พอต้องมี passion ในการเล่นให้กับทีมชาติไทยด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญคือถ้ามันมีองค์ประกอบครบรวมทุกอย่างอ่ะ มันก็จะสะท้อนออกมาซึ่งผลงานของทีมชาติไทยเราเนาะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับในยุคของแอนโทนีฮัสซันอ่ะถามว่าผมอ่ะเชียร์ทีมชาติไทยไหมผมเชียร์ทั้งโค้ชเชียร์ทั้งทีมชาติอยู่แล้วคนที่ติดตามบิ๊กแชมป์จะรู้ดีว่าผมเองเนี่ยนะครับไม่ว่าใครจะทำนะครับยังไงผมก็เชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆก็คือ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่มาจาก passion มาจากความรู้สึกที่มันต้องก้าวต่อไปแล้วมันต้องพัฒนาไปด้วยกันซึ่งแน่นอนนะครับภาพสะท้อนต่างๆเนี่ยมันก็ต้องออกมาจากภาพของการทำงานของทั้งตัวกุนซือตัวผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยกระแสหนึ่งที่ผมอยากให้มันแบบจบไปก็คือเรื่องของการ discredit กันไป discredit กันมาแบบเอ้ยคนนี้มีช่องโหว่กูเล่นช่องนี้หรือว่าคนนี้มีทางนี้ผมอยากให้มองร่วมกันว่าสุดท้ายอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นอิชิที่วันนี้นะครับไม่ได้เป็นกุนซือทีมชาติไทยแล้วเขาไปเป็นโค้ชใหญ่ของ BG แล้วแต่เขาก็ยังมีส่วน เป็นฟันเฟืองสำคัญในการช่วยผลักดันทีมชาติไทยไปข้างหน้าเช่นเดียวกับแอนโทนีฮัสซันครับวันนี้เขาเป็นกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่เขาก็ต้องประสานงานนะครับทำงานให้ เป็นรูปแบบเดียวนะครับแบบไร้รอยต่อกับ ประธานเทคนิคเอ่ยฝ่ายกรรมการเอ่ยนะครับและตัวฮัสซันเองก็ต้องหา way ของเขาเพื่อที่จะได้จัดหนักจัดเต็มทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เลยรวมเป็นสถานการณ์ที่ว่ามันก็ถึงเวลาแล้วที่ เราจะต้องเดินหน้านะครับทำหน้าที่นะครับดูจับจ้องนะครับอีชีก็เชียร์นะครับกับ VG ใครแฟน VG นี่โอ้โหคงจะปลื้มน่าดูนะครับผมก็ดูติดตามการทำงานของเขาผมชอบศึกษาคนอยู่แล้วแล้วก็สำหรับแอนโทนีฮัสซันก็ลุยกันไปนะครับเดี๋ยวมาดูแบบยาวๆว่าทีมชาติไทยของแอนโทนีฮัสซันจะออกมาเป็นยังไงด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาที่น่าติดตามนะเพราะว่าผมลงคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เนี่ยโอ้โหเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวเดือนหน้าแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนที่เราจะมีคิวทั้งการอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์แล้วก็เล่นเกมนัดสำคัญกับการบุกไปเยือนศรีลังกาในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ